อุ้ยจะต้องอ่านหนังสือก่อนดีกว่า เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ เออ คืออะไรน่ะ เว้ย เสือโคร่ง เสือขาวโดนปักหัวแม่งเลยอีเว <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เราก็อยู่กันใน OMMytv กันอีกครั้ง และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นตัวนักโทษใน skin Osamu Dasai นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็น skin collab ของ Bungo Stray Dog นั่นเองนะฮะ โอ้ จะบอกว่า skin นี้คือง่ายมากเลย หล่อเหลาเนี่ยเห็นเป้า ดูดิ เอ๊ะคืออะไรนะ แกไปทำอะไรผิดใช่ไหมฮะ แกคิดว่าแกทำผิดแล้วมันน่าอายมากแค่ไหน อีเหี้ยกูหายไปดีกว่าว่ะมึงพูดหาอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเล่น skin นี้ของน้องลูก้ากันนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือจะร่วง โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เออตอนนี้นี่เราอยู่ในห้องอะไรกันเนี่ย โอ้โห ทำไม skin แต่ละคนคือขาววอกขนาดนั้นน่ะ มีทั้งมนพยาบาล มีทั้ง เอ่อ คนเฝ้าสุสาน แล้วก็มีตัวตลกร่ำไห้อย่างโจ๊กเกอร์ smiley face oh my god และนี่คือแบบทุกคนชอบใส่ชุดสีขาวกันหรอ เป็นอะไรหรือเปล่า ก็เรื่องของกูนี่ กูจะใส่ชุดสีขาวอะไรมันก็เรื่องของกู อ่าครับผม อ่าอีฮะ แม่งเปลี่ยนเป็นน้องคานเฉยเลย แม่งขาวทั้งตี้ <laughs> เมื่อไหร่กระจกจะแตกเนี่ย ฮัลโหล เมื่อไหร่กระจกจะแตกฮะ แตกเร็วๆเข้า แตกเร็วๆ เฮ้ย ทำไมไม่แตกกันล่ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อ แตกแล้ว เอ๊ะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่มันแบบความทรงจำของลีโอนี่นะ เอ๊ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปปั่นตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าลูก้าเนี่ยต้นเกมคือแบบว่าเจอผีบ่อยมาก เจอผีอะไรบ่อยๆ โอเค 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 เออ เจอคุณสมรศรีแล้วหนึ่ง สวัสดีครับ อะไรของคุณเนี่ยฮะ คุณจะมาปั่นไฟกับฉันไม่ได้นะ แต่ผมจะเจาะไฟตรงนี้นี่นา โอเค เดี๋ยวเราจะหาจุดพิกัด โอเค เรียบร้อย อุ๊ย น้องคานปล่อยลงแล้วล่ะ เฮ้ย อีนี่มึงทำช็อตทำไมล่ะ เอ๊ะ ปั่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ปั่นไม่เป็นก็เสือกปั่นเนาะ เอ๊ะ นี่แน่ เห็นเปล่าเนี่ย เห็นเปล่า เราต้องทำแบบนี้นะเนี่ย เธอจะมาทำแบบอะไรแบบนี้ไม่ได้ เออ แล้วจะบอกว่าเครื่องประดับ เครื่องประดับอันนี้เนี่ย จะบอกว่ามันเปลี่ยนอันนี้ได้ด้วยนะ ดูดิ สวยมากเครื่องประดับมัน และ skin คือมันแบบก็หล่อแล้วก็สวยมากด้วย เดี๋ยวเราจะปั่นกันให้เสร็จเรียบร้อย นี่แน่ คุณสมรศรี ทำไมคุณสมรศรีนี่ปั่นไฟแบบเก่งจังเลยครับ อ๋อ พอดีว่าฉันน่ะเรียนช่างปั่นไฟมาก่อนน่ะ เอ่อ นี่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 กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ ทุบอย่างนี้นะ โอเคเปล่า โอเค นี่แน่ปะกดก่อน เอ๊ะ เมื่อไหร่ผีจะโผล่มานะ คือไม่เจอผีเลยตอนนี้ ผีคือหายไปไหนก็ไม่รู้ เก๋มากๆ เอ๊ะ จุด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  เอ้า ผีคือเกรซนี่นะ โอ้โห เกรซนี่ อ่า ตอนนี้เราก็ปั่นไฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกตัวกันไปปั่นกันดีกว่าเนาะ แล้วกูจะพูดซ้ำทำแมวอะไรก็ไม่รู้ บ้าบอคอแตกที่สุด เอาเครื่องนี้ก็แล้วกัน เชื่อมตรงนี้ แล้วก็เชื่อมเข้าตรงนี้ โอเค เรียบร้อย มา ปั่นต่อเร็ว ปึ๊บ อ๋อ เครื่องปั่นไฟขนาดกลาง ตอนนี้นี่เราก็จะเชื่อม เออ ชแวบ เห็นไหม พ่อคือเทพออดิชั่น อ้าว น้องคานโดนตบละหนึ่ง โดนตบในโรงงาน โอ้ my god น่ากลัวจังเลยอ่ะ น้องคาน สู้ๆนะ โอ้ มันลงมาแล้วว่ะ เกรซมันลงมาละ อ่า นางไล่น้องคานอยู่ นางไล่น้องคานอยู่ เฮ้ย ถ้าไปรอบขนาดนั้นนะมันก็โดนสิ มันก็เหยียบเครื่องเชื่อมของผมแล้วสิ เฮ้ย อย่าเข้าไปในโรงงานนะ ไม่งั้นนะเครื่องเชื่อมผมหายแน่ ตอนนี้นะ อ๋อ น้องคานตอนนี้ล้มแล้วนะฮะ ประเด็น และนางก็จะเข้าโรงศพ อ่า นั่นไงว่าละ เดี๋ยวเกรซแม่งข้ามไปแน่นอน เอ้า สวัสดีครับคุณแอนดรู คุณแอนดรูจะมาช่วยใครเหรอครับ เออ <laughs> อย่า คือหนีไปนู่นละหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็ปั่นตรงนี้แล้วฮะผมนะ เดี๋ยวอีกเครื่องนึงก็จะเสร็จแล้วในโรงงานนั่นเอง มา ปั่นต่อ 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 นี่ไง โอเค ในโรงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ย เกรซก็กำลังอยู่ตรงแถวๆ เอ่อ ในโรงงานนะฮะผม ไม่รู้ว่านางจะไปเอาใคร อ้าว น้องคานล้มแล้วหนึ่ง โอเค เดี๋ยวน้องคาน เดี๋ยวฉันจะไปช่วยนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว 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 โอเค ตอนนี้เครื่องนี้กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปช่วยน้องคานก่อน โอเค โอเค ฮิวอีนี่ก่อน แป๊บหนึ่ง ฮิว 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 โอ้โห ห้องวีเลยเหรอ ห้องวีเลยเหรอฮะ โอ้โห my god นางโดนห้องวีนะฮะ เดี๋ยวให้ไอ้นั่นไปช่วยก่อน อย่าเพิ่งจุดนะ อย่าเพิ่งจุด อย่าเพิ่งจุดนะ อย่าเพิ่งจุด ขอร้องอย่าเพิ่งจุด เดี๋ยวไปช่วยไอ้น้องคานก่อน เดี๋ยวไปช่วยน้องคานก่อนแป๊บเดียว เอาเฮ้ย น้องคานหลอด หลอดขึ้นบนแล้วอะ ชิบหายละ ช่วยทันไหมเนี่ย โอเค กระโดดลงมาแล้ว กระโดดมาแล้ว กระโดดมาแล้ว เฮ้ย ทัน ทันปะเนี่ย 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 ช่วยก่อน อุ้ย เหี้ย ชิบหายแล้ว ไม่ทันแก โอ้โห ไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เมื่อกี้จะช่วยทันแล้วว่า โอ้โห ไม่น่าเลย น่าจะช็อตไอ้เกตก่อน เดี๋ยวดูแป๊บ เดี๋ยวดูแป๊บ โอเค ตอนนี้คนเฝ้าสุสานเขาดำแล้วนะฮะ ดำดินมา โอ้ขอโทษนะคาน เมื่อกี้นี้ฉันพลาดไปเองอะ ดีเกรส เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน อีนี่นี่ เอ เอาสิ เอาสิ ตีสิ ตีสิ ตีแล้ว เออ นี่แหละ เยี่ยม เยี่ยม แล้วดูนะครับผม แล้วดูนะฮะ แล้วดูนะฮะ เอานาง นางหิ้วคนเฝ้าสุสานว่ะ โอ้ย เราไม่ได้ว่ะ เหี้ย ชิบหายละ ประเด็นคือกูเจ็บด้วยแหละ มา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 ช่วยกัน ตอนนี้คนเฝ้าสุสานเขากำลังอันนั้นอยู่ มาช่วยก่อน มาช่วยก่อนครับ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ทำไมมัน เอ๊ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว วาย เกส อย่านะ เกรส ไม่เอานะ เกรส เกรส เธอจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ อย่านะ ช่วยหน่อย เออ ช่วยเลย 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 ตอนนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ถ้าคนเฝ้าสุสานล้มแล้วก็ เออ จุด ติ้งนอง จุดแล้ว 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 เออ เยี่ยมมาก กดก่อนครับผม แล้วก็เชื่อมไอ้ตรงนั้นด้วย อ่า ตอนนี้ก็เชื่อมกันไปที่เรียบร้อยนะฮะ ยังไม่ได้ช็อตใส่ผีเลยอะ มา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  นี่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 มาทางนี้ มาทางนี้ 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 อ้าว คนเฝ้าสุสานล้มแล้วฮะ ชิบหายละ ถ้ามันมาตรงนี้แล้วก็ โอ้ย ชิบหายแน่ๆ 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 กู ชิบหายแน่ๆ รีบกดสิ ลูก้า รีบๆกด อีบ้า ลูก้า รีบๆกด เว้ย เดี๋ยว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 ช็อตก่อน เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห จะรอดแล้วเชียวอีบ้าเอ้ย อีห่า โอ้ย ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย อือรีบไปซะอีบ้า อย่ามายุ่งกับเราเลย อือบินแล้ว อีห่า แล้วทำไมกูแบบไม่นั่นเลยวะ เออ เมื่อกี้ก็เจอเอฟเฟกต์แล้วเนาะอีห่า เอฟเฟกต์ก็คือว่าเหมือนเราช็อตปุ๊บแล้วเสื้อนอกก็จะออกเนาะอีห่า กูแพ้เลยอีบ้า อย่างน้อยก็ทันเอฟเฟกต์ตอนช็อต เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า โอ้โห เมื่อกี้นี้คือแบบว่าจะรอดอยู่แล้วเชียวจะออกจากประตูได้แล้วเชียว อีเกรซแม่งก็ดักหน้าประตูชิบหาย โอเคครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว่าไงล่ะ นายทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเอ้ย กูไม่รู้ กูหายดีกว่า อีบ้า อีเวนนี้มันนั่งโดนตบ มันต้องโดนตบ